สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผมครับมื้อนี้มาพ้อกับแอดช่วง แลงๆครับผม นะครับตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วครับ นะครับ มื้อนี้คลิปนี้ครับผม แอด มีแนวทางตัวเลข เลขสูตรครับ ก็เป็นเลขสูตรที่แอด คิดคำนวณนี่แหละครับ นะครับ เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาครับผม มันเข่า3ตัวครับ นะครับเข่า3ตัว ย้อนไปงวดที่ผ่านมาครับ แอดไปนั่งคำนวณสูตรอยู่ที่วัด อยู่ที่บนกุฏิ อาจารย์ไข่นะครับ หลังจากคำนวณเสร็จแล้ว อาจารย์ไข่เพิ่นก็เลยขอเบิง แอดกับคำนวณให้เบิงเนาะ ขอเบิงตัวเลข เอ้าว่าซั่น เอาค่ะมันเข้าดีไปนี่ เป็นหยังคือบ่จับใส่กันว่าซั่น เลขที่คำนวณออกมาได้อะครับ3สูตรจับสูตรเด่นออกมาได้ สูตรละโต นะครับ คัดเด่นออกมาสูตรละ1โต อาจารย์ไข่เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอ้าถ้ามันเข้าดีจับใส่กันโลดว่าซั่น ซึ่ง ตัวเลขที่คำนวณได้ครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ งวดวันที่17นะครับ งวดวันที่17เนี่ย สูตรที่1ในเด่น9ครับผม สูตรที่2ในเด่น1ครับ แล้วสูตรที่3ได้1หา เอ้ยได้หาครับ สูตรที่3ได้หา นั่นแหละครับอาจารย์ไข่เพิ่นเห็นเพิ่นว่าเอ้า เพิ่นก็เบิ่งที่แอดคำนวณเนาะเพิ่นก็ว่าครับถ้าเข้าดีเป็นหยังคือบ่จับใส่กัน คำนวณย้อนเบิ่งหลายงวดเนาะครับตัวเลขนี้ ให้ว่า บ่แม่นว่าบ่มีหลุดครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เข้า ค่อนข้างที่จะสูงเนาะครับเนาะ3ตัวนี่ครับ มา2ตัวบ่อยมากๆนะครับมา2ตัวบ่อยมาก จังหวดที่ออก96ครับ งวดที่ออก96นั่น3ตัวที่คำนวณได้คือ5แล้วก็6แล้วก็9ครับ คำนวณได้5ได้6ได้9มันมาออก196บนแล้วก็ออก58ล่าง นะครับย้อนกลับไปอีกงวดที่ออก196กับ58ครับ นั่นแหละครับบานี้อาจารย์ไข่เพิ่นว่าเอ้าถ้าเขาดีนี่จับใส่กันโลดล่องเบิ้งมาสั่น แอดก็เลยแย่ง พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ เลข59เนี่ย ผมเอาข้อรับประกันเลยว่าบ่ออกแน่นอน แอดแย่งครับ เพราะว่าอย่างที่ครับ ปี 2564 งวดวันที่ 17 มกราคมมันออก395 นะครับ ปี 2565 งวดวันที่ 17 มกราคมมันออก 159 แอดก็เลยว่า 5995 เนี่ย จังไดก็บ่ออกครับอาจารย์ ก็เลยบ่ได้สนใจในตัวเลขสูตรตัวนี้ครับ ที่ไหนได้ครับผม มันมาทั้ง3ตัวครับ นะครับ ได้9ได้1ได้5ครับมันมา ออกน้ำกันเลยครับ519นะครับ บาดนี้พอดีเว้าลงไปในคลิปครับผม FC เพิ่นก็เลยว่าแอด เพิ่น ส่งข้อความมาครับบอกว่าทางคอมเมนต์นั่นแหละแอดลงให้เบิ่งแน่ตัวเลขที่แอดคำนวณได้นะ งวดนี้นะได้ตัวไหน นะครับ อยากจะเอาไปพิจารณามาสั่น แอดก็คิดแล้วคิดอีกอยู่หรอกครับย่านมันบ่ถือครับ แต่ว่าก็เอาก็เลยตัดสินใจเพราะว่าเบิ่งสถิติไปแล้วกะ บ่ มาสองตัวนี่บ่อยมากครับมาสองตัว2ใน3ตัวบนนี่บ่อยมาก ก็เลยว่าเอากระสั่นกะเดี๋ยวจะลงให้ ให้เบิ่งเป็นข้อมูลครับเอาเป็นอีก หนึ่งข้อมูลหนึ่งแนวทางเพื่อที่จะเอาไปพิจารณา นะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ3ตัวที่คำนวณออกมาได้ครับผม3สูตรครับผม แต่ว่าสูตรที่3เนี่ย มันเป็นสูตรจับเลขเด่นครับ เป็นสูตรจับเลขเด่น นะครับ งวดนี้มันจับได้2ตัวครับ เป็นตัวนี้ครับผม นี่ครับนี่เป็นงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566ครับผม สูตร3สูตรครับ คัดตัวเด่นออกมาครับ สูตรที่1ได้เลข8ครับ สูตรที่2ได้เลข6ครับ นะครับแล้วก็ สูตรที่3ครับ ได้เลข8กับเลข9ครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเลขอยู่3ตัวคือเก่านะครับ ก็มีเลข8เลข6แล้วก็เลข9นะครับ3ตัว นะครับโดยปกติมันจะมา2ตัวครับบางเทื่อมันก็มาหลักร้อยหลัก10บางเทื่อมันก็มาหลักร้อยหลักหน่วยบางเทื่อมันก็มาหลัก10หลักหน่วยนะครับงวดที่ออก96นะครับ ออก96นั่นก็คือ มา ออกหลัก10กับหลักหน่วย นะครับมาแค่หลัก10กับหลักหน่วย แต่ว่า เลข5นั่น ไปล่างครับ นะครับ มานี่แอดก็เลยว่าอ้อแล้วกะ3ตัวนี้ครับผม มันจะมีเลขอีกตัวหนึ่งที่มันมาแห้งใน3สูตรนี้ครับ ล่องจาก2ตัวนี้ครับล่องจาก3ตัวนี้ นะครับ ให้ว่าเป็นตัวรอง เป็นตัวรองของทั้ง3สูตรครับ แต่ว่ากับแปลกคือมันเป็นตัวรองของทั้ง3สูตรเลยครับผมนั่นก็คือเลข3ครับ นะครับ เลข3เนี่ยจะเป็นตัวรองครับ ถ้า3ตัวนั้นบ่มาน้ำกันครับผม โอกาสที่จะมา2ตัวนั้นก็สูง แล้วตัวที่3ที่จะมาแทรกครับก็คือเลข3ครับ นะครับก็คือเลข3นะครับแอดก็เลยจะลองจับเบิงครับ นะครับจะลองจับ3ตัวเบิง จากสูตรนี้ครับผม ลองเบิงว่า จะมักน้ำกันบ่นะครับ กะ ให้เอาไปพิจารณาครับงวดนี้ให้เอาไปแนมเบิงก่อนครับผมให้เอาไปดูก่อนนะครับบ่ต้องตามครับผม นะครับถ้างวดนี้เข่าครับ เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะเฮ็ดลงให้อีกครับ ถ้าบ่เข่ากะจะบ่เฮ็ดครับ นะครับเนาะ เอาบัดนี้จะลองจับให้เบิ่งครับผม ก็มี6 689 839 386นะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565ครับผมนะครับ แอดจับ3ตัวครับ ออกมา4หางครับ ก็มี689 839 386แล้วก็639นะครับ ลองเอาไปแนมเบิงก่อนครับ งวดแรกที่ เฮ็ด ให้เบิง นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานี่เสียดายครับถ้าบ่ติดว่าเป็นเลขตัวเก่านี่ ก็น่าจะได้3ตัวอยู่ครับ นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่แอด จัด ให้ว่า419 194นี่ตัวเน้นเลยครับคือ194กับ193นะครับเพราะว่าคิดว่าเก้าจะอยู่หลักสิบครับ <laughs> เรียนข่วมปูให้บอกว่าเก้าอยู่หลักหน่วยบันไดก็ได้ <laughs> อันนี้คือ เน้นไปที่บนครับ นะครับเน้นไปที่บนครับ ส่วนเลขล่างงวดนี้ครับ ตัวเดียวในใจ ตอนนี้เลยครับ ก็คือ16เลขที่อาจารย์ไข่เพิ่นให้มาครับผม นะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2566นะครับเนาะ ตัวเด่นมี8มี6มี8มี9แมนครับ <laughs> มี8มี6แล้วก็มี8มี9ครับ สูตรที่3เนี่ย8กับ9เด่นซ้ำกันนะครับ มันก็ได้เป็นเลข3ตัวแล้วครับมี6มี8มี9นะครับแล้วตัวร่องก็คือ3ครับ แอดจับให้4หางครับ3ตัว4หางครับ ลองเบิ่งครับผมเนาะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้นำไปพิจารณาครับผม นะครับเอาแนมเบิ่งก่อนครับอย่าเฝ้าลงทุนเนาะงวด ต่อไป ค่อยลงทุนถ้าสมมุติว่างวดนี้มันเข้าครับผม เอากสิชัดเจนแล้วล่ะ ครับ นี่ก็เป็นเลขสูตรสูตรเลขเด่นของคนมีโชคครับผม เดี๋ยวจังไดกะ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเนาะแอด มีตัวเลขความฝันของคุณแม่ฝันแม่นมาเล่าสู่ฟังครับผมซึ่งกะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้เล่าครับ เนื่องจากว่าคุณแม่เพิ่นฝันหลายโพด <laughs> แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่ครับ น่าเสียดาย ที่ มีอยู่ฝันหนึ่งที่เขา19ครับ19ตรงๆนะครับ เรา แม่ก็บอกอยู่ดอกว่าล่องติดไว้แน่ว่าสั่น นะครับแอดกะ เป็นจังไหนบุครับ กันด้วยว่ามันจะบ่ได้เนาะ จะว่าบ่ถูกก็ถูกอยู่ครับนะครับแต่ว่า ถูกเหมือนไม่ถูกนั่นแหละครับ ด้วยว่า เลข19นี่ติดไว้แต่ว่ากะบ่ได้เป็นตัวที่ชอบครับให้ว่าเป็นตัวที่อยู่นอกสายตา นะครับเอาเดี๋ยวแอดจะเล่าความฝันให้ฟัง ต่อจากคลิปนี้ครับผมรอติดตามกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมรับฟังมาจนจบคลิปครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม